บทที่51หนึ่งทศวรรษฉันจะรักนาย เจียงเฮ่อสวี ไอขอสักทีเถอะวะไอ้เวรนี่ ฉันไม่อยากมีเรื่องกับนาย ฉันมารับคนของฉันกลับบ้าน กล้าพูดออกมาได้วะตัวเองมี คู่ควรแล้ว คู่ควรแล้วเหรอ ฟึบ เอ้า มันเรื่องของคนเราสองคน เป็นคนนอกมายุ่งแบบนี้ นายมีสิทธิ์อะไรมาบอกฉันไม่คู่ควร ทำไมเขาถึงชอบคนอย่างนายได้ลงวะ อย่าเอาความคิดตื้นๆมาตัดสินเรื่องของพวกฉัน คืนคนของฉันมาได้แล้ว ความคิดตื้นๆเหรอ ประธานเจียงนายน่าจะรู้ดีกว่าฉันกับจื้อฉูรู้จักกันได้ยังไง หิมะตกวันแรกของปีที่ปักกิ่งเขามารับผลตรวจ มาคนเดียวใส่เสื้อ ขนเป็ดหนาๆ แต่ตัวเย็นเฉียบ ตั้งแต่วันนั้นเขามารักษาเองไม่มีญาติไม่มีเพื่อนไม่มีแฟนมาด้วยสักคน เวลาเจาะไขกระดูกมันเจ็บมันทรมานแค่ไหนเขาก็ไม่เคยบ่นสักคำ ฉันเคยคิดว่าเขาอยู่ที่ปักกิ่งคนเดียวไม่มีใครคอยอยู่ข้างๆ แต่พอเห็นรอยดูดที่บนคอเขาถึงได้รู้ว่าเขามีแฟนอยู่แล้ว นายก็รู้ว่าเขารักนายมากแค่ไหนทำไมไม่ให้เขาได้มีชีวิตที่ดีกว่านี้บ้าง ตอนแรกเขายอมทำคีโมแล้วแต่พอหลังจากวันที่ฉันไปส่งที่บ้านเขาก็ไม่ยอมมารักษาอีกเลย เขาอยู่ที่ปักกิ่งดีๆ ทำไม อยู่ถึงหนีไปได้ ฉันไม่รู้ว่ามันคืออะไร ฉันรู้ว่ามันคือความผิดของฉัน ฉัน ช้าไปไหมวะ ฮะ ไม่คิดว่ามันช้าไปเลยหรือไง ฉันจะให้โอกาสไปแก้ตัวไม่ต้องพูดอะไรมากตอนนี้ ไปพูดให้เขายอมรักษาให้ได้สิวะ แค่รู้ตัวว่าทำผิดมันจะทำให้เขาอาการดีขึ้นมาได้งั้นเหรอ มันไม่ได้เว้ย บางเรื่องมันไม่ใช่ว่ารู้ตัวว่าทำผิดไปแล้วจะจบ แต่แค่พูดคำว่าผิดไปแล้วมันจะลบเรื่องเลวๆที่นายไป ทำมีใครต่อใครได้งั้นเหรอ ฉันจะทดแทนความโดดเดี่ยวความทุกข์ที่เขาต้องแบกรับมาตลอดหลายปีที่ผ่านมาได้ ได้หลายปีที่ผ่านมาได้หรือไง มันไม่ได้คนยังไง มันก็แค่ทำร้ายคนอื่นเพื่อสนองตัวเองเท่านั้น สนองอารมณ์ตัวเองเท่านั้น นายให้ฉันเจอเขาได้ไหม แกก จือฉู กินฟ่านจาอีกไหม ขวับ หมับ คุณไม่ไปได้ไหม เมื่อกี้ก็ยังบอกให้ผมนอนต่ออีกหน่อยไม่ใช่เหรอ ไม่ให้ผมไปแล้วเหรอ คุณอยากเจอเขาหรือเปล่า ผมไม่เป็นไรหรอก ทำไมผมต้องอยากเจอเขาด้วยล่ะ บางเรื่องถ้าผ่านไปแล้วมันย้อนกลับไปไม่ได้นะ <laughs> มึงก็สมควรเลยพระเอกห่วย บทที่52รบกวนไปกับพวกผมสักครู่นะครับ ไปไหนครับ ได้รับแจ้งคุณบุกรุกพื้นที่ส่วนบุคคลครับ กรุณาให้ความร่วมมือการตรวจสอบสวนด้วยครับ ผมรอพบคนอยู่ ถ้าไม่ได้พบเขาผมก็ไม่ไป ทำอะไรกันวะ เฮ่อจือฉู เฮ่อจือฉู แบบนะ เอาลืมไปไม่ใช่ เฮ่อจือฉู เฮ่อจือฉู ฉันไม่ นายไม่ต้องการฉันแล้วเหรอ นายพูดเองจะไม่มีวันไปจากฉัน จือฉู ฉันผิดไปแล้ว ฉันผิดไปแล้วจริงๆ ฉันแค่อยากเจอนาย ขอร้องนะ อย่าทำแบบนี้กับฉันเลย จือฉู ถึงเวลากินยาแล้ว อากาศหนาว กึก เอาตัวไปแล้วสินะ เหนื่อยไหม ผมรู้หลายวันนี้คุณนอนไม่ค่อยหลับสนิท กินยาแล้วนอนต่ออีกหน่อยนะ พอตื่นขึ้นมามันจะรู้สึกดีขึ้นเอง คุณโกหก จื้อฉูอย่าร้องไห้เลยนะ ขอโทษนะหมออ้ายคือผม จือฉูไปหางโจวกับผมนะ หมอ ก่อนไปช่วยอะไรผมอย่างหนึ่งได้ไหม คุณอยากได้อะไรก็บอกได้เลย คุณช่วยพาผมไปที่สุสานฮั่นเซียนทีสิ รีบจบไวๆเว้ย ติง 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 ให้ผมรอข้างนอกไหม หรือให้ผมไปเป็นเพื่อน ให้ผมเข้าไปเหรอ ใส่เสื้อโค้ทสิ เดี๋ยวผมไปส่ง บางเรื่องก็จำเป็นต้องเผชิญหน้า ซ่า ซ่า ติ้ง หมอไปเดินเล่นรอผมแป๊บนึงได้ไหม ได้ เอาร่มไปสิ ขวับ อยู่ที่นี่ผมไม่ต้องใช้ร่มหรอก พ่อครับแม่ครับ ลูกผิดไปแล้ว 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 ซ่า ซ่า ลูกผิดไปแล้ว แม่ครับ ขอโทษที่ทำให้ต้องเป็นห่วงอยู่เรื่อย ลูกรู้ว่าทำให้แม่ผิดหวังมากมายแค่ไหน แม่คงคิดว่าทำไมเด็กดีที่คอยเชื่อฟังคนนั้น ถึงได้โตมาเป็นผู้ใหญ่แบบนี้ แม้แต่แม่ก็ยังไม่ยอมเลี้ยงดู พ่อครับ 10 ปีมานี้พ่อต้องคอยดูแลแม่ แม่เขาขี้กลัวอยู่ข้างล่างมืดขนาดนั้นคงจะกลัวมากแน่ พ่อเห็นใจแม่หน่อยนะ พอถึงเวลาลูกจะไปช่วยดูแลพ่อแม่เอง ลูกจะไม่ให้เสียใจอีก แล้วก็จะไม่ให้ปล่อยพ่อแม่ต้องรออีกนานแค่ขนาดนี้ ซ่า ซ่า จูฉูกลับกันนะ รอคุณแข็งแรงแล้วเราค่อยมากันใหม่นะ พ่อครับแม่ครับรอลูกนะ มาค่อยๆลุกนะ โอ้โหก็จะร้องไห้เหมือนกันนะ เอาแป๊บนึงนะ เสื้อผ้าเปียกหมดเลยหนาวหรือเปล่า เหมือนกับว่าสิ่งที่ติดค้างอยู่ในใจมันหลุดออกมาแล้ว ผมรู้สึกโล่งใจจัง จื้อชู จื้อชู นายเป็นอะไรน่ะ จื้อชู บทที่54เนี่ยอ่านตอนที่จะเจ็บเลยกัน คืน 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 เบอร์แปลก ฮัลโหล สวัสดีครับ ฉันเจียงเฮ่อสวี อย่าเพิ่งวางสายนะ ประธานเจียงออกมาแล้วเหรอ แคก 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 ฉันอยากขอร้องนาย นายคืนเขามาให้ฉันซะแล้วอยากได้อะไรก็เอาไป ตลาดเฟเจียที่พี่ชายของนายอยากได้มานาน ถ้ากลัวจะยุ่งยากฉันจะยกหุ้นให้ก็ยังได้ ฉันเชิญหมอฝีมือที่ดีมาที่ปักกิ่งหลายท่านเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดก็มี มันคงดีกว่าอยู่ที่หางโจวแน่ๆ บ้านฉันติดเงินนาย8 ล้าน แค่หาทางรักษาที่ดีที่สุดให้เขา นายคิดว่าฉันทำไม่ได้เหรอวะ ฉันรักเขามากคงอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเขา ฉันรู้ตัวแล้วว่าฉันผิด แล้วไงวะ เขาจะยอมให้นายพาไปรักษาหรือไง คิดว่าตัวเองวิเศษวิโสมาจากไหนกันวะ ถ้าวันนี้นายบอกฉันว่านายหาไขกระดูกที่ตรงกับของเจ้อฉู่ได้แล้ว ฉันจะไม่พูดอะไรสักคำ จะขับรถข้ามวันข้ามคืนพาเขาไปส่งที่ปักกิ่งให้เดี๋ยวนี้เลย แต่แม่งทำไม่ได้ไงล่ะ นายหาไม่ได้ ฉันก็หาไม่ได้ ไขกระดูกที่ฉันหามาให้จื้อฉู่ ลูกชายหลี่เจ้อคุณบอกจะเอาไปก็เอาไปดื้อๆ ฉันคิดว่านายจะแน่กว่านี้ ไปเอาไขกระดูกกลับมาให้ได้สิวะ ก็คุณหลี่เจ้อคุณคนนั้นไง ได้ยินว่าช่วยแฟนได้แล้วจะดีใจยอมช่วยฉัน ขาดผู้ชายใช่ไหม วันนี้ฉันจะทำนายจนนายไปทำต่อใครไม่ได้อีกเลย บ้าเอ้ย โง่จริงๆ พี่ บ้าน อะ ตูด อืม พี่ผมเองนะ เสี่ยวอวีเหรอ เช้านี้ฉันรับสายมาสองสายแล้ว พี่สะใภ้นายรู้สึกไม่ค่อยสบาย ขอโทษทีพี่ ผมแค่อยากจะขอให้ช่วยอะไรหน่อย ถ้าเจียงเฮ่อสวีไปหา จริงสิ นี่พี่สะใภ้นายท้องแล้วนะ วันก่อนไป วันก่อนไปเอ็กซเรย์ได้แฝดชายหญิง พ่อแม่นี่ดีใจยกใหญ่ แนะนำนุ่นใหญ่เลย ถ้าไม่เอาแต่จ้องว่าวันๆฉันหาเงินได้เท่าไหร่ก็คงจะหาเจ้าสองให้นายสืบทอดทายาทรุ่นต่อไปแล้ว ขอบคุณนะพี่ ดูท่าเจียงเฮ่อสวีคงไปเจอพี่มาแล้วแน่แต่ไม่สำเร็จ เสี่ยวอวี ไม่ต้องกังวลนะ มีพี่อยู่ทั้งคน ไม่ว่าจะเรื่องไรขอให้นายจำเอาไว้ว่ามีพี่อยู่ตรงนี้ นายคือคนที่สำคัญที่สุดสำหรับพี่นะ อืม ใครจะอ่านก็อ่านเด้อ ตอนที่55แล้วจ้า ก็ถือว่าจบไวนะ ว่ากันไม่ได้ ตื่นแล้วเหรอ ฉันยังตัวร้อนอยู่หน่อย อ่ะ ยังตัวร้อนอยู่หน่อยๆ ผมฝันเห็นพ่อกับแม่ด้วย ผมไม่ได้ฝันถึงพวกเขามาตั้งนานแล้ว ผมนึกว่าแขก แขก แขก ผมนึกว่าพวกเขาไม่ต้องการผมแล้ว คุณเป็นเด็กดีขนาดนี้พวกเขาต้องคิดถึงสิ แล้วนี่ ตัดสินใจว่าจะไปหาโจกับผมเมื่อไหร่ คิดว่าตกลงไปตั้งนานแล้วนะเนี่ย จะมีใครตามใจคุณได้เท่าผมอีกแล้วล่ะ วันเวลาที่เหลืออยู่ฉันจะคอยอยู่ข้างๆให้นายได้ทำสิ่งในสิ่งต่างๆที่ต้องการ พวกเราจะไปกันวันนี้เลยเหรอ แต่ต้องไปรับเจ้าฝองกับเจ้าเหมียวก่อนนะ โอเค รอให้ยานี่หมดก่อนนะ จ่ายเงินไปแล้วเนาะ คุณไม่ได้กินอะไรเลยมาทั้งวัน ตรงที่วางแขนมีขนมอยู่ กินรองท้องไปก่อนนะ ฟึบ ทำไมมีแต่พุทรากับพวกเอ้อเจียวนะ เนี่ยละเนี่ย นี่ถ้าใครมานั่งรถเขาคิดว่าคุณเอาใจใส่แฟนมากๆเลยแน่ๆ แล้วผมเอาใจใส่คุณไม่พอเหรอ แขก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  เลือดออกน่ะ ไม่เป็นอะไรหรอก เมื่อก่อนผมอยู่บ้านคนเดียวอ้วกตั้งเยอะเลย ตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะแล้ว ซื่อบื้อนี่คุณไม่โอเคใช่ไหม โอเค พูดอะไรมีเหตุผลตลอดเลยนะ เดี๋ยวกลับบ้านไปผมทำผัดตับให้กินบำรุงเลือดหน่อยนะ ซื้อผัดตับมาให้นายบำรุงเลือดน่ะ ผัดตับเหรอ จบตอนที่55